ทุกคนเบิ่งอาหารข่อยด้วยค่ะทุกคน วันนี้ข่อยตำหัวผักกาดนะคะ แล้วก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเพียวๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียวหัวผักนะคะ นี่แหละอาหารข่อย แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเราสิกินต้มข้าวนะคะ เพราะว่าต้มข้าวเมื่อวานนี่กินยังบ่เบิดเราสิกินนะคะ อันนี้คำสิตาสวัสดีครับ FC
Aha.
วัดอฮอ
<laughs> สวัสดีครับ FC. Now we're gonna have I don't know.
อันนี้ you can add that
Dinner. No, now I'm gonna eat the dinner.
you can try apple อะไร apple seed
I'm gonna eat the med gröt.
เออ
Ja,
เราจะกินต้มข้าวแล้วนะคะ
maybe
เขาเอื้อนอยู่นี่เขาเอื้อน
måste värma först.
อยู่นี่เขาเอื้อนเกลือดนะคะ
It must be hot first.
โอเค I add the first
No problem. Ja, du kan äta först. Alltid först.
ทุกคนมาค่ะบาดเนี่ยมากินปลากระป๋องกับตำหัวผักนะคะ เมื่อวานนี่ข่อยไข้ค่ะทุกคนปวดหัวนอนตั้งแต่5:30พุ่นนะคะ5 โมงแลงครึ่งนั่นแหละฟังแต่เสียงรถ <laughs> โอ้ยตื่นขึ้นมา4 ทุ่มค่ะ ตื่นขึ้นมา4 ทุ่มว่าจะมากินหมากแอปเปิลจ้ำแจ่วอยู่แต่ว่าลุกขึ้นบ่ไหวนะคะวันนี้ก็เลย มาตำหัวนี่กินมาเที่ยวส่วงไข้ไปที่ทำงานทุกคนผู้ใดก็เป็นหวัดผู้ใดก็ไข้บ่สำบาย ไปก็เลยติดหวัดติดไข้นำเขาคำบางใหญ่เลยนะคะพ่อใหญ่ยังเรายังบ่ทันได้หิวนะคะเราจะกินต้มข้าวปลากระป๋องข้าวติดมือทุกคน มาค่ะมา อยากกินนำข่อยบ่คะแซ่บแซ่บตำหัวผักกาด ทุกคน รสชาติก็ใกล้เคียงกับบักหุ่งได้นะ ฮอดกรอบกว่าบักหุ่งอีก บักหุ่งข่อยบ่กล้าซื้อกินแพง หน่วยละ600 600 บาท เผ็ด ตำนี้ก็แซ่บแซ่บ คน เขาก็ฮ้อน ตำบักหุ่งกะเผ็ด ตำหัวผักกาด ทุกคน ปลากระป๋องบ้านเขาแซ่บๆ ป๊าด ทุกคน ข่อยกินเผ็ดคักมื้อเนี่ย ใส่ 3 เม็ด หัวหอมกะเผ็ด แล้วข้าวกะฮ้อนค่ะทุกคน ข่อยหิวข้าวแฮงหลาย ข่อยกินแบบหย่ำสามคำ <laughs> เอาล่ะค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันนะคะ ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกมาให้ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ค่ะ เมื่อคืนนี้บ่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่านอนหลับตะเว็น ก็คิดว่าจะมาคุยกับทุกคนอยู่นะคะ แต่ว่าบ่มีกำลังที่สิลุก <laughs> ก็เลยนอนหลับต่อเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามาตื่นอีกเทื่อหนึ่งก็ตี 5 นะคะ พอตี 5 แล้วก็เข้าห้องน้ำ จิบกาแฟกับพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็ไปทำงานเลยนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ค่ะมื้อนี้ข่อยก็ จะมาเว้าให้ทุกคนฟังเรื่อง เถ้าแก่เก่าข่อยนะคะ เพิ่นรู้ว่าข่อยตกงานแล้วนะคะทุกคนตามจริงเพิ่นน่ะรู้ตั้งแต่ มื้อวันพฤหัสที่แล้วนะคะ นั่นแหละแต่ข่อยก็บ่ได้บอกเพิ่นเด้แต่ว่าเพิ่นรู้จักนำเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะว่าเพิ่นเข้ามา ในร้านแล้วทีนี้ก็ถามข่าวแล้วเพื่อนร่วมงานก็เลยเว้าให้ฟังว่า เถ้าแก่ใหม่ <coughs> คัดพนักงานออกแล้วก็นานาก็ได้ออกคือกันว่าซั่นค่ะแล้วมื้อนี้เราก็มาทำธุระนะคะทุกคนแล้วก็ เลยเข้ามาคุยกับข่อยอยู่ในห้องครัวนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเสียใจนำนะคะ บ่คิดว่าจะได้ออกแล้วก็ว่าข่อยน่ะทำงานเก่งเฮ็ดงานรวดเร็ว เอาใจใส่งานจั่งซั้นซี้เลาก็เว้าไปนะคะแต่ว่า เมื่อ เถ้าแก่ใหม่ตัดสินใจออกแล้วเราก็ จำเป็นที่จะต้องออกตามที่ <laughs> เพิ่นบอกจั่งซี้นะคะทุกคนแล้วเลาก็เลยบอกว่า เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่ มีร้านเบเกอรี่นะคะ แต่ว่ามันอยู่ไกลค่ะทุกคนข่อยชอบอยู่ค่ะทุกคนเฮ็ดงาน เบเกอรี่นะคะ เพราะว่าการทำขนมอบขนมนี่มันหอมนะคะทุกคนแล้วข่อยก็ชอบพร้อม นะคะแต่ว่ามันไกลแล้วก็บ่แม่นอยู่ทางเมืองคานมาเด้ค่ะทุกคนทางเมืองคาสกูนา นั่นแหละแล้วเส้นทางนี้ข่อยก็บ่คุ้นเคยพร้อม นะคะ นั่นแหละ เลาเลยบอกว่าถ้าข่อยสนใจนะก็บอกเลาจั่งซี้นะคะ แต่ก่อนน่ะเลาเคยว่าจะตั้งบริษัทจัดงานเลี้ยงนะคะทุกคนแต่ทีนี้ เลาน่ะก็ เฒ่าแล้วแล้วก็ หมายถึงสุขภาพเลาบ่ดีนะคะเลายังปวดหลังนะคะบ่แม่นปวดหลังปวดสะโพกเลาผ่าสองเทื่อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เมียเลาก็บ่ให้เปิดเพราะว่าเมียเลาน่ะก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ แล้วก็เพิ่นอยากที่จะไปท่องเที่ยวพักผ่อนคือหน้าร้อนจั่งซี้เพิ่นก็มีรถบ้านเพิ่นก็จะไปเที่ยวนะคะทุกคนนั่นแหละก็เลยบ่ให้เลาเปิดแล้วเลาก็ถึงสุขภาพบ่ดีนั่นล่ะค่ะเลาก็เลยบ่ได้เปิดนั่นแหละแต่ว่าเลาก็อยากให้ข้อยมีงานทำนะคะเลาก็เลย บอกว่าเพื่อนเลาอยู่ มีร้านเบเกอรี่ใหญ่น่ะ ถ้าข้อยสนใจก็ให้บอกว่าซั้นค่ะเลาน่ะจะเอาไปฝาก แต่ว่าข่อยมาคิดเบิ่งแล้ว ถ้าเกิน 30 กิโลห่างจากบ้าน 30 กิโลเมตรน่ะข่อยบ่ไปค่ะทุกคน ข่อยบ่อยากขับรถ ไปยามเช้ากลับยามค่ำเพราะว่าหน้าหนาว หรือแบบว่า ยามหนาวจั่งซี้มันอันตรายเกี่ยวกับเรื่องถนนลื่นแล้วก็เรื่อง ตะเว็นตกดินบ่าย 2บ่าย 3ซี้ก็มืดแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ จึงข่อยบ่ถนัด ถนนหนทางพร้อมค่ะทุกคน ถ้าอยู่ 30 กิโลเมตรไปกลับ 60เนี่ยกิโลเมตรน่ะข่อยโอเคอยู่นะคะ ที่ทำงานข่อยก็ไปกลับ 40 กิโลเมตรนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าข่อยก็ขอบคุณที่เถ้าแก่น่ะเป็นห่วงข่อยนะคะ แต่ว่าเลาก็บอกอยู่ว่า ก็มีโรงงานไก่อีกหม้องหนึ่ง นั่นแหละ คันแม่นข่อยสนใจ เพราะว่าหม้องนี้ก็จะเก็บไข่ไก่ว่าซั้นค่ะ เลาบอกว่าถ้าเธอสนใจเธอก็ บอกว่าซั้นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยว่า ให้ฮอดมื้อก่อนข่อยว่าจั่งซี้เดี๋ยวอยากพักผ่อนคือตอนนี้ข่อยบ่คันตอนนี้นะบ่ทันได้คิดเรื่องทำงานเลยค่ะเพราะรู้ตอนแรกก็เศร้าใจอยู่นะคะก็เสียดาย แต่พอทำใจได้แล้วก็อยากที่จะ พักผ่อนสบายสบายซะก่อนนะคะ นั่นแหละจั่งค่อยเริ่มใหม่เพราะหยังเพราะว่าข่อยน่ะยังจะได้เงิน a-kassa 80%อยู่นะคะก็เลยคิดว่า เออเราพักผ่อนจักหน่อยจักเดือน2เดือน3เดือนแล้วแต่จั่งซี้น่ะค่ะ นั่นแหละข่อยก็เลยยังบ่ทันได้ แบบว่าฝักใฝ่เรื่องหางานปานใดน่ะค่ะบ่เร่งรีบปานใดน่ะค่ะทุกคนนั่นแหละ แต่ก็อยากหาอยู่บ่แม่นว่าบ่หาเด้อค่ะ จะหาอยู่แต่ว่าในช่วงนี้ก็จะ take it easy แหมทุกคนแบบว่าสบายสบายซะก่อน นั่นแหละบ่ต้องไป ซีเรียสมากมายจั่งซี้น่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะก็เลยเอามาเว้าทุกคนฟังนะคะเถ้าแก่เลาก็เป็นห่วงอยู่นะคะเลาเสียดายเลาว่าข้อยน่ะทำงานเก่ง ทำงานดีขยัน แบบว่าเลาเห็นน่ะค่ะทุกคนเลาเห็นเวลาที่เลาทำงานอยู่กับข้อยเลาว่าข้อยน่ะเป็น แบบ number one <laughs> จั่งซี้ก็ว่าได้นะคะ เพียงแต่ว่าข้อยน่ะบ่ได้เป็นงานเกี่ยวกับแคชเชียร์บ่ได้เป็นงานเกี่ยวกับไปรษณีย์ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ก็บ่เป็นแต่ว่าข้อยเฮ็ดงาน ในครัวเฮ็ดงานออเดอร์แล้วก็ จัดของเรียงของข้อยเฮ็ดแบบว่า จั่งใดล่ะ ลาวย้องข่อยนะคะ คือข่อยเฮ็ดเร็วแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็เป็นระเบียบอิหยังซี้นะคะทุกคน นั่นแหละ นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็บ่ถูกใจเถ้าแก่ใหม่ เถ้าแก่ใหม่อยากให้เป็นทุกอย่างนะคะ แล้วข่อยสิเป็นทุกอย่างก็บ่ได้ เพราะว่าภาษาข่อยบ่ได้นะคะทุกคน นั่นแหละ นี่คือปัญหานะคะ ข่อยก็เลยมาเว้าทุกคนฟังนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็ทักทายพูดคุยกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อใหม่ค่อยคุยกันนะคะ คันแม่นสุขภาพดีแล้วเนี่ย แต่มื้อนี้ก็ยังเป็นหวัด ก็ยังปวดหัวอยู่นะคะ แต่ว่าดีขึ้นนะคะ คิดอยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ อยากกินอิหยังแบบจ๊าดๆ นะคะ มื้อนี้ก็เลยตำหัวผักกาดนะคะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย